ยังคลุมฮิญาบไม่ได้รับอิสลามได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ ทุกคนครับ ผู้หญิงหลายๆ คนขาดทุน เพราะมีความเข้าใจผิดที่ว่าจะรับอิสลามได้นั้นจะต้องคลุมฮิญาบให้ได้ก่อน นี่คือความเข้าใจที่ผิดครับ ทุกคนรู้ไหมครับ การที่เข้าใจว่ารับอิสลามได้นั้นต้องคลุมฮิญาบให้ได้ก่อนเนี่ย เป็นแผนการชัยฏอน และเป็นการอยู่ในความเสี่ยงที่น่ากลัวมากครับ สาเหตุก็เพราะว่าอิสลามไม่ได้มีข้อบังคับว่าจะรับอิสลามต้องคลุมฮิญาบให้ได้ก่อน แต่ถ้าหากว่าคุณมีความศรัทธาในอัลลอฮ์องค์เดียว เชื่อว่าท่านนบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเท่าที่ทำได้ คุณสามารถรับอิสลามก่อนได้เลยครับ สิ่งที่มันน่ากลัวยิ่งกว่าก็คือว่า การไม่รับอิสลามนำพาสู่การตกนรกตลอดกาลครับ แต่ไม่มีคำสอนอิสลามสักข้อเดียวที่บอกว่า ถ้าคุณไม่คลุมฮิญาบจะตกนรกตลอดกาล เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องรีบรับอิสลามเป็นลำดับแรก ไม่ใช่รอให้ตัวเอง perfect สมบูรณ์ก่อน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะไม่มีวันได้รับอิสลาม เพราะไม่มีใครสมบูรณ์ perfect ครับ แต่วันนี้ให้เรารับอิสลามก่อน ให้ตัวเรารอดพ้นจากการตกนรกตลอดกาลก่อน เรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง ฝากไว้ให้ได้คิดครับ